YM ยี่สิบสอง รีเบคก้า ภาวิณี เพเกนค่ะ ลูกครึ่งอังกฤษไทยค่ะ คุยมาตั้งแต่เป็นเด็กเลย ชาวเขียว ความเช้า ชาวขาว ความอะไรนะคะ ครั้งแรกที่หนูมาที่นี่เลยนะคะ ตอนที่ครูต่อท่าเต้นให้หนูคิดว่าหูจะเต้นไหวไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ perfect นะคะ เพราะหนูว่า perfect ยังไม่มีจริง แต่หนูก็จะพยายามฝึกฝนไปให้ได้จนกว่าที่หนูคิดว่ามันดีแล้วค่ะ หนังสือที่หนูเขียนเพลงมา What were you thinking, saying, doing when you were next to me? What were you thinking, bringing when you were at my feet? What is the worth if you chose her over me? หนูชอบแต่งเพลงมาตั้งนานแล้ว ถ้าหนูมีชื่อเสียงนะหนูว่าหนูจะเอาเงินนั้นไปช่วยคนนะคะ ทุกคนควรช่วยเหลือกันค่ะ เพราะทุกคนก็เป็นคนหมดค่ะ เป็นเพื่อนกัน ทุกคนจากที่ดังๆนะคะ รวมเงินมาหมดเลย เขาอาจจะเปลี่ยนโลกนี้ได้เลยค่ะ ถ้ามีไอดอลเราต้องอยู่กับคนนั้นไปตลอด หนูว่าหนูควรเป็นเหมือนตัวเองดีกว่า โตขึ้นเราจะได้ไปทางของเราเองค่ะ